คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนต่างพากันจับตามองกันเป็นอย่างมากนะคะหลังจากที่ว่ามีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของพระเอกหนุ่มอย่างนายณภัทรแล้วก็นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยได้เลิกรากันนะคะหลังจากจบทริปหวานสวิตเซอร์แลนด์และนอกเหนือจากนี้นะคะเมื่อทางด้านของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองเนี่ยได้ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งนะคะก็ได้มีนักข่าวเนี่ยตามมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องข่าวลือค่ะอีกทั้งตามไปสอบถามหลังไมค์กับผู้จัดการส่วนตัวว่าจะขอสัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ซึ่งทางด้านของใบเฟิร์นเองนะคะก็ได้แจ้งกับทางทีมงานค่ะว่าวันนี้เนี่ยไม่สะดวกตอบคำถามนักข่าวหลังจากที่เสร็จงานแล้วเนี่ยใบเฟิร์นก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและเดินทางกลับนะคะแต่ว่าเธอเองเนี่ยก็มีการแวะทักทายนักข่าวพร้อมกับมีการยกมือขึ้นไหว้นะคะแล้วก็บอกว่าครั้งหน้านะคุยกันยาวๆเลยอีกทั้งยังมีคนสังเกตด้วยคุณผู้ชมคะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางด้านของใบเฟิร์นก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะขณะที่ว่าทำการเวิร์กช็อปการแสดงพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยค่ะว่าแหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งทางด้านของนายณภัทรเองเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะเป็นอีโมจิชูสองนิ้วและรูปหัวใจสีขาวอย่างไรเนี่ยคงต้องรอติดตามกันแหละคุณผู้ชมคะว่าความสัมพันธ์นะคะของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็หนุ่มนายณภัทรเนี่ยจะเป็นไปตามข่าวลือที่ว่าหรือไม่และนอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของพี่บุ๋มปนัดดาเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดในบางช่วงบางตอนนะคะผ่านทางรายการตกมันบันเทิงค่ะถึงความสัมพันธ์ของนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นเอาไว้นะคะบอกว่าด้วยอารมณ์ของหลายคนตอนนี้มีโพสต์และคอมเมนต์ที่ไปลงกับแม่หมูอันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะว่าอย่านะอย่าคือด้วยอารมณ์ของแม่หมูต้องเข้าใจด้วยว่าด้วยความเหงาอะไรก็ตามถ้ามองในมุมมองของผู้หญิงที่ปล่อยให้ลูกเดินออกไปมีแฟนไปเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันหนึ่งจะเหงาเพราะฉันไม่ได้มีใครไม่ได้เจอเพื่อนทุกวันจะโพสต์ว่าเหงาก็ไม่ได้ผิดนะแต่ในระยะยาวแม่หมูไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้นี่พูดจากใจเลยนะผลกระทบไม่ได้กระทบใบเฟิร์นกับน้องนายอย่างเดียวแต่พอโพสต์ทำให้ภาพน้องนายเป็นลบได้ไม่ดูแลแม่หรอไม่อยู่กับแม่หรอคนที่อินกับความแม่ลูกก็เยอะอยู่อาจโพสต์มุมอื่นแทนแม่หมูต้องระวังโซเชียลนิดนึงแค่นั้นเองเพราะภาพข่าวลือกับโพสต์ต่างๆคนก็คิดว่าเพราะแม่หรือเปล่าเพราะแม่หรือเปล่าอันนี้ด้วยความเป็นห่วงปรารถนาดีแม่ไม่ควรโพสต์อะไรอย่างนี้แม่โพสต์เหงาแม่ก็บอกแล้วไม่เกี่ยวเรื่องใบเฟิร์นแต่คนยังคิดอยู่ที่ผ่านมาแม่หมูต้องผ่านการดูแลจิตใจตัวเองหนักเป็นภาวะจิตใจแม่หมูเองน้องนายก็พยายามประคับประคองแม่ทำงานของตัวเองไหนจะแฟนที่คบอยู่เขาก็ทำดีมากๆในมุมคนนอกการดูแลทุกคนจะอะไรก็ตามตอนนี้อย่าไปเขียนแรงถึงแม่หมูเยอะแม่หมูมีภาวะจิตใจที่บอบบางขอพูดในมุมที่แอบรู้อะไรมาแกกระทบกระเทือนจิตใจง่ายที่ผ่านมาแม่พยายามประคับประคองตัวเองดีมากสุดแล้วเข้มแข็งสุดแล้วถ้ายังไม่รู้ความจริงอะไร ไม่ต้องวิ่งเข้าไปหาแม่หมูแล้วคอมเมนต์นะคะ สุดท้ายทางออกของเรื่องนี้นะคะ พี่บุ๋มปนัดดาเองเนี่ยก็บอกว่าคุยกันค่ะ บางทีมีรูปสามคนกินข้าวมันจบเลย และนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของพี่บุ๋มปนัดดาเองเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องของนายแล้วก็ใบเฟิร์นนั่นเองคุณผู้ชมคะก็เป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็มารอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าที่มีข่าวลือหนาหูออกมาว่าสาวใบเฟิร์นแล้วก็หนุ่มนายณภัทรได้เลิกรากันแล้วเนี่ยอันนี้จริงหรือไม่ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ